โอเคเดี๋ยวจะตัดนะ โอเคไหม
จะให้ มันนี่
ก่อนเลย ตัดใหญ่
นี่ครับ
ครับ
หัวใจ ไปเลย
ไม่ตัด นู่นที่นู่น
นี่ ลงมา และ
ใกล้ไปนี่จนติดเอง กระดองล่าง
โอ้ป้า
ไม่ใช่ให้ชิดนี้เลย ตัด อย่างนี้ โอเค มา
หาหน้า
หน้า
แล้วก็ใส่ตา
ตาอยู่ไหนครับ
นี่ครับ
ครับ
เพดาน
เยี่ยมมากแล้วไงต่อ แล้วไงต่อ
ติด นี่ครับ
เอาให้ตรงด้านนะนั่นแหละ เก่งมาก เสร็จแล้วต่อไปเขาทำอะไรต่อ เบอร์2ทำลำตัวใช่ไหม
ใช่ อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับข้างหน้าก่อนครับสีเหลืองก่อน อันนี้สีเหลืองใช่อันนี้สีเหลือง
ด้านนี้ครับ
ครับใช่ครับ แล้วก็กระดองถูกต้องครับ ใช่ ใช่ไหมเข้าไหม นี่มันต้องเล็งให้มันตรงกันนี้ฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ๋อ
เนี่ยตรงละ
ด้านไหนป๊าด้านนี้เหรอ
ดูหรือว่าใช่
นี่
ดูให้ตรง ถึงจะประกบกันได้แน่นไหม แน่นไหม แปลว่ามันไม่แน่นเลยมันไม่เรียบ
แน่น
โอเคสวยมีกระดองแล้วไปขา ไหน ถูกมันใส่ไม่ได้แปลว่ามันผิดข้างหรือเปล่าเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ ประกบให้ฟ้าหน่อย ประกบบีบ ข้างนี้
กระดอง
จุน
เอ้ยกระดองอยู่นี่หาไม่ก็ว่าอยู่ทำไมหาไม่เจอ แม่ควร
นี่ หัว กดลงไป เยี่ยม นั่นไหม เยี่ยม
เนี่ยแล้วก็
อีกอันหนึ่งครับใช่ เก่งมาก นี่เรือหางนี่เลย นี่รูอ่ะ
ข้างหน้าด้วยข้างหลังด้วย
ตัวนี้ชื่อว่า จำได้ไหม
จำไม่ได้
เตอะไร
จี
เตมิ
เซมิกามิ
ได้เซมิกามิ จบครับบ๊ายบาย
ไม่ไหวอยากสนุกอยู่เขาอยากทำอีกครับ
โอเค ไปซื้อตัวใหม่นะของจุนหมดแล้วต่อไปของวิจิ